สวัสดีครับ วันนี้เจอกับคิดใหญ่ต้องทำให้ใหญ่ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาปลูกยางครับ วันนี้วันที่ 12 เดือนกรกฎาคม ปี 2568 นะครับ วันนี้พาเมียมาทำงานครับ อาทิตย์ที่แล้วมาฆ่าหญ้าไว้นะครับ อันนี้คือยางครับ นี่ครับ แม่บ้านกำลังจะปลูกยาง อันนี้คือที่ปลูกเสร็จนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ายางหนึ่งฉัตรนะครับ การปลูกก็จะทำให้ลำต้นตรง เขาก็บอกว่าจะหันตายางไปทางตะวันออกนะครับ อันนี้คือทิศตะวันออก อันนี้เนื้อที่ไม่รู้ว่ากี่ไร่นะครับ อันนั้นที่เขากรีดนะครับ ให้คนลาวมากรีด <laughs> อันนี้เมียกำลังปลูกอ่ะ มาดูวิธีการปลูกนะครับ ของไทยเมืองเลยปลูก ปลูกยังไง อธิบายสิจ๊ะ
ปลูกยางบนเขาอ่ะ
ปลูกยางบนเขา
ปลูกอย่างอื่นไม่ได้
ปลูกยังไง อธิบายสิ ให้หันอะไรไปทางไหนอะไรยังไง
ก็นี่ไง หันต้นมันไปทางทิศตะวันออก ว่าซั่น เพิ่นว่านะ
ตะวันออก
ก็ตามเพิ่นพูดนั่นแหละ
ขุดหลุมนี่ต้องมีขนาดอะไรเท่าไหร่ไหม
ไม่
อันนี้ผมก็ขุดไว้นะครับ แล้วก็ยายไว้นะครับ หน้าที่ปลูกก็หน้าที่เมียครับ พอผมเสร็จผมก็จะมาช่วยเมียปลูกนะครับ <laughs> ถ้าไม่ช่วยเมียปลูกเมียก็จะจ่มนิดหน่อยนะครับ แล้วการปลูกเราจะทำเป็นแบบไหนครับ ทำขุมเป็นแอ่งไว้ใช่ไหมครับ เพื่อให้มันกักน้ำ
อ๋อ หมายถึงว่าเอาต้นมันลงหลุมแล้วใช่ไหม ก็เหยียบ เหยียบ เหยียบให้มันเป็นแอ่งนิดนึงกักน้ำไว้
แน่นๆ เนาะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เขาเรียกเบ้าเหรอ เบ้า
เบ้ายาง
เออ เบ้ายาง ห้ามแตกใช่ไหม เบ้ายาง
แตก
เออ ห้ามแตกนะ
ลงหลุมห้ามแตก
อู้ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เราต้องปลูกในช่วงที่ฝนกำลังมานะครับ มันจะช่วยให้ต้นยางมันยืนต้นได้เร็วนะครับ ปลูกแล้วมีฝนนะครับ เราจะดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าว่า ช่วงนี้ฝนจะตกประมาณ 4 5 6 7 วันนะครับ มันจะช่วยให้แบบรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็สามารถที่จะ เอาโลดลุง เอาโลด ฝนสิมาแล้ว กำลังเย็นนะครับ เมียผมก็จะมีช่องระบายด้านท้ายนะครับ <laughs> กางเกงแตก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะเร่งทำงานแล้วครับ มันจะค่ำทิ้งนะครับ เนี่ยครับ ใคร เดี๋ยวก็ว่ากะว่าจะปลูกแล้วกะว่าวันหยุดงานก็จะมากรีดเองนะครับ ตรงเนี้ยสวนนี้ว่าจะทำเอง สวนนั้นให้คนเขากรีดนะครับ อันนี้ฝนเริ่มย้อยมาแล้ว ปล่อยๆ แล้วครับ อันนี้ก็มาถางกอไผ่ถางอะไรไว้แล้ว คิดว่าถ้ากลับจากอุดรมาก็จะมากรีดแล้วก็ให้เมียหยอดกรดนะ ในคอนเซปต์นะ <laughs> อ่ะ โอเคครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้กับคิดใหญ่ให้ทำให้ใหญ่ ต้องทำให้ใหญ่ Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาปลูกยางนะครับ ในวันที่ 7 ในวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะไปขุดยางแล้วครับ ถ้าไลฟ์นานกว่านี้ หรือว่าพูดนานกว่านี้ เมียก็จะบ่น นี่ครับ ช่องระบายอากาศเมียผม <laughs> ส่งขาดดาก เฮ็ดเวียกหลายจนส่งขาด
เมื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม้ลาย
เมื่อยแล้วเนี่ย โอเคครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับผม ดูวิวบรรยากาศต้นยาง อันนี้หญ้าที่ฆ่าไปนะครับ เนี่ย ฆ่าแล้วมันก็จะเป็นหญ้าซึมนะครับ ก็ต้องช่วงนี้ถ้าหากว่าคุมหญ้าได้ ให้ต้นยางมันโตเร็วก็จะไม่เกิน 3-4 ปี 5 ปี น่าจะได้กรีดนะครับ ราคายางถ้าช่วงหน้าฝนเนี้ย ถ้าเป็นราคาเราก็จะพยายามที่จะเอา ถ้ามีคนทำหมวกให้มัน ถ้าฝนไม่มีพายุก็ได้ดีครับ แต่ต้องจอบเอาครับ จอบเอา บ๊ายบายครับ